สวัสดีค่ะ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในวันนี้พบกับหัวข้อเปิดโลกเรียนรู้เล่นสนุกปลุกจินตนาการณมิกาฮายาคิดคาเฟ่ กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสการเรียนรู้ให้เด็กๆได้เรียนรู้ผ่านการเล่นอย่างสร้างสรรค์ในบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นมิตร และเอื้อต่อการเสริมสร้างพัฒนาการอย่างรอบด้านค่ะ โดยเด็กๆจะได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง ได้ลงมือทำ คิด ทดลอง และเล่นอย่างอิสระ ซึ่งการเรียนรู้ในรูปแบบนี้ช่วยกระตุ้นทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาไปพร้อมกันค่ะ ภายในกิจกรรมเด็กๆจะเปิดโอกาสจินตนาการ สวมบทบาทสมมุติ อาชีพในฝันไม่ว่าจะเป็นคุณหมอที่ดูแลรักษาคนไข้ เชฟตัวน้อย นักร้อง หรือการเสริมสวยเสริมหล่อเพื่อเรียนรู้การดูแลตนเอง เสริมสร้างความมั่นใจ และการแสดงออกอย่างเหมาะสมได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้เด็กๆยังได้สนุกกับมุมเครื่องเล่นหลากหลายรูปแบบทั้งสไลเดอร์ แทมโปลีน และพื้นที่การเคลื่อนไหว และความพิเศษยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ภายในยังมีโซนคาเฟ่ที่ช่วยสร้างบรรยากาศผ่อนคลายอบอุ่น เหมาะสำหรับการเรียนรู้แบบไม่เร่งรีบด้วยค่ะ รวมทั้งมีกิจกรรมเวิร์กช็อปพาเพลินที่เปิดโอกาสให้เด็กๆได้ลงมือทำเอง ทั้งการแต่งหน้าคัพเค้ก หรือว่าการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก เรื่องวาดภาพระบายสี กิจกรรมในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การเล่น แต่คือการเรียนรู้ที่ปลูกฝังความสุข ความกล้าแสดงออก และการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เพื่อให้เด็กๆได้เติบโตอย่างมีคุณค่าในแบบของตนเองค่ะ ในโอกาสนี้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี ขอขอบคุณมิกาฮายาคิดคาเฟ่ที่ให้โอกาสสนับสนุนสถานที่กิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
เมก้าครับ ทำไมเมก้าถึงเลือกให้น้องๆนักเรียนของศูนย์การศึกษาพิเศษมามาเล่นที่ร้านครับวันนี้
ผมอยากให้น้อง ๆ มาเล่นที่นี่จะได้มีความสุขครับ
ครับผมก็ วันนี้น้องเกดก็ขอบคุณเมก้าและก็คุณแม่และครอบครัวนะครับแล้วก็รวมถึงร้าน มิกาฮายาด้วยนะครับที่ให้น้องๆของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานีเนี่ยมาเที่ยวที่ร้านมาทำกิจกรรมที่ร้านแล้วก็น้องๆเนี่ยก็จะได้มีความสุขเหมือนแล้วก็จะเป็นเด็กดีคนเก่งเหมือนเหมือนเมก้าถูกไหมครับโอเคครับผม